นรกหรือสวรรค์พวกข้าก็จะลุย เช้าวันนั้นสายลมพัดยอดไผ่และต้นไม้บนเนินเขาสูงที่สูงเสียดฟ้าเรียกว่าภูสอยดาวดังอู้อู้เสียงไผ่เสียดกอดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตสายหมอกสีขาวโรยตัวลงมาจนขาวโพลนไปทั่วเขาทหารพรานจู่โจมกองร้อย911วางตัวอยู่บนเขาสูง ละอองน้ำที่เรียกว่าหมอกลอยผ่านตัวของนักรบกองร้อย911จอมอัศวินจนทำให้เสื้อผ้าเปียกชุ่มไปตามๆกันแม้จะเปียกจนหนาวแต่ไม่มีใครสักคนเลยที่จะบ่นวันนี้ลูกจอมอัศวิน911และกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่912พระการรวมทั้งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่953เจดีชัยกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่965พรานหนุ่มและกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่910สิงห์พยองได้รับคำสั่งให้เข้าตีข้าศึกบนเนิน1428บ้านร่มเกล้ายึดผืนแผ่นดินไทยคืนมานี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่นักรบของเราจะต้องเดิมพันด้วยชีวิตกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ฉายาจอมอัศวินนำโดยจ่าสิบเอกสมบูรณ์ดงคูยาวผู้บังคับกองร้อยซึ่งเป็นผบ.ร้อยคนใหม่ที่เพิ่งได้รับตำแหน่งมาเมื่อไม่นานมานี้เองหลังจากที่ผู้กองสมบูรณ์ได้นำลูกน้องรบกับทหารเวียดนามที่เนิน538ช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ก็ทหารลาวบนเนิน1428ให้ออกไปจากผืนแผ่นดินไทยร้อยเอกจำนงล้ำลึก นายทหารยุทธการได้เป็นผู้ที่เข้ามากำกับดูแลในการยุทธในครั้งนี้แต่ละกองร้อยได้รับแบ่งหน้าที่ในการเข้าตีอย่างชัดเจนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่910เป็นกองร้อยเจาะเส้นทางเข้าตีให้กับกองร้อย911กองร้อย953และกองร้อย910เมื่อวางกำลังบล็อกเส้นทางเรียบร้อยแล้วก็ให้ทหารพรานทั้ง3กองร้อยผ่านไปหลังจากที่ทหารพรานกองร้อย911 953และ910ผ่านไปแล้วเราจึงกินเพียงไม่ให้มันกระหายแค่นั้นเองยังไงเราก็ต้องอดทนนะครับต้องให้เหลือน้ำไว้ใช้ในยามคับขันนั่นเองเหตุการณ์แบบนี้นักรบดำจากค่ายปักธงชัยของเราเจอมาจนชินซะแล้วแต่จ่าจองวันนั้นคงจะหิวน้ำกระหายน้ำอย่างมากเลยจึงกินน้ำซะเกือบหมดกระติกของทหารพรานสายยนนะครับทำให้ทหารพรานสายยนนี่มองค้อนด้วยเรียกว่าสายตามองค้อนจ่าจองยกกระติกน้ำเทลงลำคอนะครับน้ำไหลลงผ่านลำคอนางเอื้อกเอื้อกอาหารที่นำติดตัวไปตอนนั้นก็ถูกนำออกมาหลังจากที่ไปใกล้เนิน1428แล้วตอนนั้นก็เป็นเวลาใกล้จะค่ำแล้วนะครับทุกคนก็นำอาหารที่ติดตัวมาก็เอามากินอย่างเร่งรีบก่อนที่ความมืดของราตรีการจะปิดม่านสีดำลงมานักรบราคาถูกอย่างทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยกินง่ายอยู่ง่ายแต่ตายไม่ง่ายนะครับเพราะว่าทุกคนบอกกับตัวเองว่าข้าศึกที่รุกรานมันจะต้องตายก่อนเราถ้าหากว่าเราจะตายจริงๆเราจะต้องฆ่ามันให้ได้มากที่สุดซะก่อนนั่นเองเวลา 20 นาฬิกาหรือประมาณ 2 ทุ่มคืนนั้นขณะที่สายลมยามค่ำคืนพัดยอดไม้บนเขาสูงดังหวีดหวิวมองไปบนท้องฟ้าเห็นดวงดาวน้อยใหญ่เดียระดาษส่งแสงระยิบระยับในขณะที่ รอบกายของนักรบกองร้อย911จอมอัศวินมืดตึ๊ดตือหรือว่ามืดสนิทนะครับมองอะไรไม่เห็นเลยเรียกว่ามองไม่เห็นหนทางนักรบจากกองร้อย911ก็อาศัยแสงเรืองๆจากเทปเรืองแสงที่ด้านท้ายทอยนะครับที่เราทำไว้ติดกับหมวกนั่นแหละครับก็พอให้มองเห็นจะได้ไม่หลงทางกันผู้กองสมบูรณ์สั่งให้กำลังพลเคลื่อนเข้าไปชิดฐานของข้าศึกบนเนิน1428ทุกคนค่อยๆคลืบคลานไปปีนเขาขึ้นไปลูกจอมอัศวินทั้งหมดค่อยๆคลืบคลานปีนเขาขึ้นไปจนใกล้ฐานของข้าศึกขณะนี้นักรบของเราอยู่ห่างจากฐานของทหารเวียดนามประมาณ80เมตรเท่านั้นฐานข้าศึกอยู่สูงขึ้นไปความชันของภูเขาที่เราปีนขึ้นไปประมาณ70องศาแทรกซึมเข้าหาฐานนะครับตอนนั้นทหารพรานเราก็ค่อยๆคลานเข้าไปแทรกซึมเข้าไปหาฐานข้าศึกครั้งนี้เรียกว่าทำได้ดีมากเพราะว่าเคลื่อนที่เข้าไปอย่างเงียบกริบจนข้าศึกไม่รู้เลยว่าตอนนี้มัจจุราชสีดำได้นำความตายมาให้พวกเขาแล้วเมื่อเข้าใกล้ฐานข้าศึกแล้วผู้กองสมบูรณ์ก็สั่งให้ทุกคนใช้มีดประจำตัวของทหารพรานขุดหลุมบุคคลเพื่อใช้การหลบกระสุนหรือว่าต้องการป้องกันไม่ให้เราไหลลงจากภูเขาที่เนินขนาด70องศานั่นเองทุกคนก็จะลงไปนั่งในหลุมที่ขุดขึ้นมาและก็รอเวลาเข้าตีตามแผนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จะเข้าตีตรงกลางกับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่910ที่กำลังตามขึ้นมาด้านปีกซ้ายส่วนกองร้อย912และกองร้อย953ก็ตีเข้าปีกขวากองร้อย965ด้วยเวลาตี 4ทหารพรานจู่โจมกองร้อย911จอมอัศวิน ก็ออกจากหลุม พยายามคลืบคลานขึ้นไปบนเนิน1428ที่ข้าศึกอยู่ซึ่งทุกคนคิดว่าเวลาดึกขนาดนี้หวังว่าข้าศึกคงจะกำลังนอนหลับอยู่ในบังเกอร์เวรยามรอบๆฐานก็คงจะไม่เข้มข้น ข้าศึกคงคาดไม่ถึงว่าเวลาดึกขนาดนี้เขาที่สูงชันขนาดนี้จะมีใครกล้าปีนเขาขึ้นไปเพราะว่ามันเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆนั่นเองแต่นักรบราคาถูกอย่างทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยมักจะทำอะไรที่ข้าศึกหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคาดไม่ถึงเสมอผู้กองบอกว่าเราจะเข้าถึงขอบฐานของทหารเวียดนามบนเนินทหารเวียดนามและทหารลาวนะครับบนเนิน1428ในเวลา 6 โมงเช้าเมื่อไปถึงขอบฐานของข้าศึกแล้วก็จะทำการเปิดฉากการยิงโจมตีพร้อมๆกันทุกกองร้อยทั้งปีกซ้ายปีกขวาและตรงกลางส่งพวกมันลงนรกให้หมดสายลมกำลังพัดเริงร่าในแดนสงครามเสียงน้ำค้างจากฟ้าหล่นลงมากระทบใบกล้วยป่าที่ขึ้นบนเขาดังปอกแป๊กปอกแป๊กหรือว่าดังปอแปะปอแปะนะครับในยามนี้คนในแนวหลังคงกำลังพากันนอนหลับสบายอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆคงไม่มีใครรู้ว่ากำลังมีนักรบดำราคาถูกจากค่ายปักธงชัยพวกเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนทุกคนกำลังรอเวลาเข้าตีข้าศึกยึดเนิน1428กลับขึ้นมาดึกสงัดคืนนี้ข้าศึกคงไม่แน่ใจในเหตุการณ์อะไรสักอย่างพวกมันได้ยิงปืนกล93รัวลงมาทียิบเสียงดังสนั่นหวั่นไหวตึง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 เลยนะครับก็ยิงลงมาทางกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ที่พากันหลบอยู่ในหลุมนั่นเอง ลูกปืนกล 93 จากทหารลาวได้พุ่งลงมาจากเนินปานหาผลลูกส่องวิถีหรือว่าลูกส่องแสงสีเขียวสีแดงพุ่งปูดปาดสวยมองดูก็สวยงามดีแต่มันคือทูตมรณะทำให้นักรบดำพากันหมอบหลบลงไปจนติดก้นหลุมของที่เราขุดไว้เรียกว่าตอนนั้นหลบกันแบบจ้าละวันกันเลยลูกปืนกล 93 ได้ตัดต้นไผ่ใกล้ๆตัวของนักรบลูกจอมอัศวิน 911 ล้มละเนระนาดขนาดต้นไผ่ยังขาดสะบั้นขนาดนี้ถ้าถูกตัวคนก็คงจะขาดครึ่งอย่างแน่ๆหลายคนตกใจคิดว่าพวกมันรู้ว่าพวกเราขึ้นมาตีพวกมันพวกมันเลยยิงโจมตีถล่มเราก่อนด้วยสัญชาตญาณของนักรบดำทำให้ทุกคนปลดเซฟปืนอากาคู่กายเตรียมยิงสู้หากว่าศัตรูบุกลงมา เข้ามาเลยไอ้น้องลาวถ้าพวกมึงอยากตายเข้ามาเลยไอ้น้องลาวแล้วมึงอยากตายกูสิอานิสงส์กูสิสงเคราะห์ให้มึงเสียงใครคนหนึ่งพูดเป็นภาษาลาวขึ้นมาแต่พูดเบาๆนะครับก็ตอนนั้นนะครับเขาพูดเบาจนฟังแทบไม่ได้ศัพท์นะครับสำหรับอยู่ที่ห่างกันมานิดนึงก็จะไม่ได้ยินเสียงก็พูดนะครับเขาคงอึดอัดในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่หลายคนก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าข้าศึกคงไม่รู้หรอกว่ามีพวกเราได้มาวางตัวอยู่ใกล้ๆฐานของพวกเขามันคงกลัวพวกเรามากจนใช้เสียงปืนเป็นเพื่อนนั่นเองกูว่ามันปอดแหกว่ะเลยเอาเสียงปืนเป็นเพื่อนยิ่งคูไปอย่างนั้นละว่าเฮ้ยมันบ่มาหูหรอกว่าพวกเขาอยู่แถวนี้เสียงจ่าจ่องกับประชาหรือว่าเล็กเสียงปืนไวนะครับคุยกันเบาๆซึ่งเขาเป็นเพื่อนรักกันทั้งสองคนคือทหารพรานรุ่นแรกรุ่นบุกเบิกรุ่นกำเนิดของทหารพรานนะครับก็เป็นทหารพรานในช่วงปี 2521 ที่ไปฝึกที่หน่วยรบพิเศษที่ 9 หนองตะกูของศูนย์สงครามพิเศษก็ฝึกรุ่นเดียวกันกับผมนี่แหละครับ ผ่านสนามรบมาอย่างโชคโชนนะครับทั้งสองคนเนี่ยเรียกว่ารบกับกองโจรก็ไม่ว่าจะเป็นรบกับพคเราก็รบแบบกองโจรนะครับรบกับเวียดนามรบกับขุนสารบกับจคมโจรใต้ก็ไปกันมาหมดแล้วนะครับเรียกว่าประสบการณ์เหลือเฟือทหารลาวบนเนิน1428ก็ชักจะเอาใหญ่เลยนะครับตอนนั้นนอกจากเขาจะยิงปืนกล93รัวถี่ยิบลงมาใส่พวกเราแล้วเรียกว่ายิงมั่วๆลงมานะครับเขายังได้โยนระเบิดนะครับเรียกว่าเขามีความสามัคคีกันโยนระเบิดลงมาอย่างมากมายปานลูกเห็บนะครับตอนคำว่าลูกเห็บก็คือหมายความว่าตอนที่มีฝนตกลงมาแล้วก็มีลมพายุแรงนะครับทำให้เกิดลูกเห็บขึ้นมามันก็เป็นแบบเดียวกันเลยครับตอนนั้นลูกระเบิดนี่มันไปว่อนลงมามากมายเลยครับระเบิดตุ้ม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 เต็มไปหมดเลยแต่มันก็ไม่ได้ฉีกร่างของนักรบค่ายปักธงชัยไปนะครับเพราะว่าพวกเรานี่หลบอยู่ในหลุมโชคดีหน่อยนะครับไม่มีระเบิดลูกไหนตกลงไปในหลุมที่เราขุดขึ้นมาเราหลบอยู่ลูกระเบิดจำนวนมากที่เราโยนลงมานะครับมันระเบิดเต็มไปหมดเลยครับรอบข้างรอบเอวเลยบางจุดก็ห่าง5 เมตร 10 เมตรนะครับเสียงระเบิดนี่สนั่นหวั่นไหวเลยแต่ได้แค่เฉียดตายและกับหูอื้อไปตามๆกันแค่นั้นคงจะมีคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับผ่านไปนานกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับที่ถูกทางทหารลาวโยนระเบิดลงมาแล้วทุกอย่างก็กลับคืนสู่ปกติหลังจากที่นักรบดำหรือว่าทหารพรานจู่โจมกองร้อย911จอมอัศวินเนี่ยไม่ได้ยิงตอบโต้ออกไป ทำให้ข้าศึกคิดว่าไม่มีพวกเราอยู่แถวนั้นจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่พวกเรารับอย่างเดียวนะครับทำให้ทหารพรานประชากินสุวรรณหรือว่าเล็กสิงห์ปืนไวนะครับ ก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาจนเขาระงับอารมณ์ไม่อยู่เขาจึงถามจ่าจองไปดังๆว่าเฮ้ยไอ้จองไอ้จองเพื่อนรักเมื่อไหร่เขาจะให้กูขึ้นไปตัดหัวพวกมันวะขืนนั่งรออยู่นี้อย่างเดียวน่ะกูว่าเหมือนกับเรารอความตายวะกูชักไม่ค่อยชอบว่าจ่าจองนะครับลูกอีสานเป็นคนอีสานแถวบ้านกวดบุรีรัมย์ของเรานะครับก็ได้ตอบเล็กสิงปืนไปว่ามึงก็ใจเย็นๆสิว่าเพื่อนรอให้ฟ้าสางก่อนตอนนั้นมึงได้ฆ่ามันแน่ว่าแต่ว่าตอนนี้มึงรักษาตัวเองดีๆก็แล้วกันมึงอย่าเพิ่งไปถูกลูกปืนลูกระเบิดมันตายหาไปซะก่อนล่ะท่านผู้ชมนะครับอาจจะคิดว่าพวกเราพูดกันไม่เพราะนะครับสำหรับนักรบแล้วเราก็จะพูดกันแบบนี้แหละครับแต่เราก็ไม่ได้ถือสาหาความอะไรกันนะครับถึงจะพูดกูกูมึงมึงด่ากันบ้างแต่พวกเราก็ไม่ถือสากันนะครับเพราะว่าเราคือนักรบเราคือเพื่อนตายกันในสนามรบนั่นเองนะครับในสนามรบไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเพื่อนเท่านั้นที่จะช่วยกันการพูดกูกูมึงมึงจึงไม่ใช่ทำให้ทุกคนโกรธกันนะครับมันเป็นภาษาของนักรบนั่นเองนะครับโปรดเข้าใจด้วยนะครับไอ้เล็กหรือว่านักรบบ้าดีเดือดของเราแห่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวินนี่ก็นั่งกัดฟันกรอดกรอดรอเวลาที่จะขึ้นไปฆ่าข้าศึกนะครับเพราะว่าเขาโกรธมากที่ถูกข้าศึกยิงปืนกลรัวลงมาแล้วก็ถล่มลงมาด้วยระเบิดมากมายนะครับตอนนั้นทุกคนก็นั่งหลบอยู่ในหลุมนะครับรอคำสั่งจากผู้กองสมบูรณ์ดงภูยาวว่าจะให้ออกไปจากหลุมขึ้นไปเนิน1428เพื่อไปฆ่าพวกมันตอนไหนการขึ้นไปครั้งนี้ทุกคนรู้ดีว่าเสียเปรียบข้าศึก 100% ไม่รู้ว่าไปครั้งนี้จะรอดกลับมากันหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราต้องปีนเขาขึ้นไปหาพวกเขาแต่เมื่อเป็นนักรบแล้วภารกิจย่อมเหนือสิ่งอื่นใดความเจ็บความตายอย่าไปใส่ใจมันเมื่อถึงเวลานัดหมายแล้วกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวินทุกนายก็ออกจากหลุมปีนเขาชันขึ้นไปห่างจากจุดนี้ไปประมาณ80เมตรก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับแค่ประมาณ80เมตรก็ถึงขอบฐานของทหารเวียดนามและก็ทหารลาวที่อยู่บนเนินนั้นแล้ว แต่ทหารพรานกองร้อย911จอมอัศวินต้องใช้เวลาในการปีนขึ้นไประยะทางแค่80เมตรนี่ถึง2ชั่วโมงด้วยกันตอนนั้นกองร้อย911ได้ออกจากหลุมปีนขึ้นเขาไปตั้งแต่เวลาตี 4ไปถึงขอบฐานของทหารข้าศึกเวลา6โมงเช้าพอดีเขาเนิน1428เป็นพื้นที่แคบๆกว้าง20กว่าเมตรแค่นั้นสองข้างเป็นหน้าผาชันเมื่อขึ้นถึงสันเขาแล้วพวกเราก็เห็นแสงทองนะครับแสงสีเงินสีทองทางบุรพาทิศเริ่มส่องแสงสาดแสงมาจับขอบฟ้าไอ้เล็กกับจ่าจองที่เดินนำหน้าได้พากันหลงนะครับก็เดินนำพวกเราในหลงทางฐานทหารของเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนั่นเองเพราะว่ามัวแต่กันประกันคลืบคลานไปวกไปวนมานะครับทำให้หลงทิศหลงทางเฮ้ยไอ้จองฐานของมันอยู่ทางไหนวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ยทหารพรานประชาหรือไอ้เล็กสิงปืนไวของเราถามจ่าจองเพื่อนรักนะครับส่วนจ่าจองเองก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันจำไม่ได้ว่าฐานมันอยู่ตรงไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย มึงพากูวกไปวนมาคานไปเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยกูงงไปหมดแล้วนะไอ้หอกหักนี่เดี๋ยวก็พากันไปตายหมดหรอกกูว่าจ่าจ่องตอบประชาเล็กหรือว่าเล็กประชาหรือว่าเล็กสิงปืนไวของเรานะครับตอบออกไปแบบมีอารมณ์เล็กประชาก็ไม่ได้อยากต่อนะไม่อยากต่อปากต่อคำอะไรกับจ่าจ่องนะครับเขาก็ได้แบก RPG 7 แล้วก็เดินนำหน้าเทิงไปเรื่อยๆเวลานั้นบนเนิน1428แม้แสงอาทิตย์จะพยายามแทรกซ้อนสายหมอกลงมาแต่ก็ช่างทำได้ยากเย็นเหลือเกินสายหมอกสีขาวโพลนไปทั่วขุนเขาแผ่กระจายปกคลุมไปทั่วจนทำให้นักรบของเราหนาวสั่นสะท้านมองจากเนินเขาลงไปรอบๆก็จะเห็นทะเลหมอกสีขาวมองดูมันก็ช่างสวยงามน่ารื่นรมจริงๆถ้าหากไม่ใช่สนามรบก็คงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากทีเดียวบนสันเนินเวลานี้ไอ้เล็กพาเพื่อนๆเดินแถวตอนเตียงเดี่ยวไปตามสันเขาไปเรื่อยๆเรียกว่าเดินชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามเดินชมสายหมอกไปเรื่อยๆนะและก็ดูแสงอาทิตย์ที่พยายามแทรกซ้อนสายหมอกลงมาบนเนินแต่มันก็แม้ว่าเป็นภาพที่สุดสวยสุดพรรณนาแต่พื้นที่แห่งนี้มันก็มีอันตรายเพราะมันคือสนามรบนั่นเองพื้นที่แถวนี้นะครับมีต้นไม้ล้มนั่นเองนาดต้นไม้ใหญ่มีไม่กี่ต้นที่ยืนแต่งงานเพราะว่าลำต้นของต้นไม้ที่ยืนแต่งงานอยู่นั้นก็เต็มไปด้วยบาดแผลที่ถูกปืนใหญ่ของเรานะครับทั้งสะเก็ดระเบิดทั้งปืนใหญ่ที่ยิงถล่มไอ้เล็กกับจาจองเดินชมวิวสังเกตลืมสังเกตว่าป่าที่เดินไปนั้นมันราบนะครับมันเป็นพื้นที่ราบแบบนี้ก็คือมันเป็นพื้นที่รอบๆฐานข้าศึกนั่นเองขณะนั้นมีสายตาคู่หนึ่งได้จ้องมองมาที่ไอ้เล็กนะครับที่กำลังเดินนำหน้าไปเมื่อมันเห็นทหารพราน เข้ามาสายตาคู่นั้นก็ได้หายวับเข้าไปกลับไปในฐานของเขาแล้วมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทูตมรณะของมันก็คือปืนปรส82นั่นเองมันได้แบกปืนปรสหรือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังออกมาในสนามรบความตายมีได้ตลอดเวลาสถานการณ์แบบนี้ใครไวกว่าคนนั้นย่อมรอดแล้วเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยทหารพรานจู่โจมจากค่ายบรมชัยถูกฝึกมาว่าครูฝึกสอนว่าความไวเป็นของปีศาจถ้าไม่อยากตายต้องไวกว่าข้าศึกไอ้เล็กสิงปืนไวได้เดินแบก RPG เดินนำหน้าสายตาของมันก็มองไปเห็นข้าศึกแบกปรสเข้ามาเล็กสิงปืนไวสับไกปรปืนจรวด RPG ที่มันแบกอยู่ทันทีเสียงดังตูมลูกระเบิดพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิดตูมสนั่นหวั่นไหวไอ้เล็กยิงอย่างรวดเร็วนะครับไม่ได้เล็งเป้าเพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองลูกปืนเลยพุ่งเลยทหารลาวคนนั้นไปถูกต้นไม้ใหญ่แล้วระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวทหารลาวเองก็ตกใจแล้วก็ยิงสวนมาแบบไม่ได้เล็งเป้าเหมือนกันลูกปืนปรสของทหารลาวก็ได้พุ่งเลยพวกเราตกลงหุบเขาไปแล้วก็ระเบิดสนั่นหวั่นไหวเพราะความเร่งรีบนั่นเองไอ้เล็กทำได้ดีแล้วนะครับที่ได้ยิงก่อนทำให้ปืนปรสของลาวที่ยิงมานั้นไม่ถูกพวกเราซึ่งถ้าช้ากว่านี้นะครับลูกปรสที่เขายิงเข้ามาเพื่อนๆของเราที่เดินตามกันไปก็คงจะกลายเป็นศพไปอย่างแน่นอนนั่นเองหลังจากนั้นนะครับควันปืนควันระเบิดยังไม่ได้จางหายเสียงปืน อาก้าปืนกลจานของทั้งสองฝ่ายก็รัวสนั่นรัวเข้าใส่กันอย่างสนั่นหวั่นไหวนะครับเสียงดังเนิน1428ในเช้าวันนั้นเองควันปืนคนระเบิดลอยคลักคลุ้งไปทั่วแนวปะทะทหารพรานอยู่ในพื้นที่แคบๆตรงขอบเนินแถมไม่มีที่กำบังซะด้วยการยิงตอบโต้กับข้าศึกจึงตกเป็นรองข้าศึกอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงในเมื่อไม่มีคำสั่งให้ถอยสิ่งที่จะต้องทำเร่งด่วนก็คือพยายามหลบนะครับพยายามหาที่หลบกระสุนที่ข้าศึกกำลังยิงเข้ามาแล้วก็หาทางยิงตอบโต้ออกไปข้าศึกนะครับยังได้โยนระเบิดหวานเรียกว่าหวานระเบิดลงมาเลยนะครับตอนนั้นอย่างมากมายเลยลงมาใส่พวกเราเพราะว่าพวกเราตอนนั้นยังเป็นพื้นที่ที่เสียเปรียบอยู่พื้นที่ที่เรากำลังขึ้นเนินไปส่วนเขาอยู่สูงกว่านั่นเองเสียงระเบิดก็ดังเกิดก้องสนั่นหวั่นไหวเลยทหารพรานเราก็ยิงตอบโต้ไปนะครับทั้ง M79 ทั้งปืนอาก้าปืนกลจานและก็จรวด RPG แต่ว่ายิงได้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นเพราะเราอยู่ในรูปของแถวตอนเรียงหนึ่งยังไม่ได้ปรับเป็นรูปหน้ากระดานเนื่องจากว่าเรากำลังขึ้นเนินไปเรายังอยู่ในเนินลาดชันอยู่นั่นเองเราจึงเสียเปรียบนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นกับลูกจอมอัศวินกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จากค่ายปักธงชัยที่ผมได้นำมาเล่าให้กับ FC ฟังครับผม